สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรู้ว่าเสี่ยงแต่ต้องขอลองย้ำดื่มได้ถึงห้าทุ่มใครจะเต้นควรโยกเบาๆวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงการเปิดให้ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาว่ารู้ว่ามีความเสี่ยงแต่รัฐบาลต้องยอมรับสถานการณ์มิเช่นนั้นจะฉีดวัคซีนไปทำไมหากฉีดแล้วทำตัวเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นก็ต้องหาสมดุลให้ดีไม่กระทบกระเทือนสุขภาพและความปลอดภัยของชีวิตทั้งนี้ก็ฝากร้านอาหารหรือผับบาร์ที่ปรับมาเป็นร้านอาหารว่าต้องทำตัวเป็นร้านอาหารจริงๆไม่ใช่ยังเปิดเป็นผับบาร์อยู่ส่วนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ขอไม่ต้องส่งเสียงและขอว่าอย่าเต้นแค่โยกเบาๆก็พอทางสธ.อยากให้ประชาชนสวมหน้ากากล้างมือและเลี่ยงอยู่ในสถานที่แออัดหรือเสี่ยงติดเชื้อและไม่ใช้ภาชนะหรือกินร่วมกันก็จะปลอดภัยขณะที่กรุงเทพเราฉีดวัคซีนเต็มพิกัดเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยอยู่ระหว่างระดมฉีดเข็มสามทั้งนี้หากสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายเราก็จะผ่อนคลายลงทันทีอาจเพิ่มพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ลดวันกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเหลือเจ็ดวันถ้าทุกอย่างเรียบร้อยหากรับวัคซีนแล้วก็อาจลดกักตัวให้เหลือเจ็ดวันยืนยันว่าสาธารณสุขมีความพร้อมและสามารถดูแลได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ